อ่ะทุกคนเมื่อกี้ลืมเปิดไมค์นะ อะไรอ่ะ
เปิดทิ้งนะ เปิดทิ้งด้วยนะ
อือฮึ
น่ากลัว
ว้าวเราอยู่ที่บ้าน
มากมา ก วัน วัน
อืม เราอยู่ที่บ้าน
วัน เปิด
แล้วให้ทำอะไรเนี่ย
เปิดหน่อยจะโหลดเกม โหลดเกมหัดกี้ภาคสองทิ้งไปแล้ว
ย่อเหรอ
คำหยาบทำไม
พูดคำหยาบทำไมอะอ้วน
อยากเล่นฮักกี้แบบสมตีน ขอให้ขอให้อันนี้เป็นฮักกี้ของตีนเถอะ
เขาให้เราทำอะ กดตู้เหรอ
ว้าย เปิดยัน วัน ขอยืมก่อน ไม่ต้องเปิดไม่ต้องยืมก่อนเปิดเลยเปิดเลย เปิด เปิดเลยเปิดเลย เปิดเลย
อ๋อ นี่มันตู้ นี่ อันนี้เป็นฮักกี้แบบไหนโอเค ไป
เป็น
โดนฮักกี้ฆ่าตาย
ไอ้ตัวแบบไหน
โดนฮักกี้ตายฮักกี้จอมเร็ว
ตัวแบบไหน ตัวแบบไหน ปกติเหรอ
ใช่ดูปกติ
ปกติเหรอ
ทำไมเราเข้าตู้ไม่ได้อะ โอเค เมื่อกี้แบบหัวใจเต้นตุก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 
ว่าเปิดแล้ว
ฮักกี้เร็วมาก ไม่ได้เสียงมาแล้ว เงียบๆ อือหือตัวสี ถุงมือนี่สีเขียวเลย คาโน
ไม่ต้องแพงนะ
SCP ศูนย์แปดเก้า สี่ว่ามันน่าจะไม่ดีนะมันน่ามันจะไม่ดีนะคาโนว่า ไม่ใช่ออกไปแล้วกรี๊ดลั่นเลยนะคะ นี่กลัว
นี่นี่
อ้าฮักกี้มา เกือบไม่ได้มา น่าจะมาหรือไม่ได้มาเมื่อกี้ขึ้นภาษาอังกฤษอะไร ตอนแรกตอนที่ฮักกี้กำลังจะมาก็ขึ้นภาษาอังกฤษ ไม่ เอ็กซ์ เอ๊โดนฮักกี้ฆ่าตายในมื้อเดียว ไม่อยากออกไปเลยอ่ะ อ๋ออยู่ในนี้ได้ เราตายสองอ่ะทุกคนดู เนี่ยเราตายสองเลย เราตายสอง เสียใจ กว่าฮักกี้มาอีก กลัว ได้เสียงมาแล้ว ได้เสียงฝีเท้าของฮักกี้ ฮักกี้เหมือนกับราตรีเลย แอบในตู้เหมือนกับราตรีเลย ฮักกี้หรือว่าราตรีเนี่ย ราตรีฮักกี้แล้วมั้ง ถุงมือเขียวปิด โอ้ย ขอมาแอบนี้ก่อนนะทุกคน หัวใจแบบเต้นแรงมาก ถ้าตายรอบ ได้แสงฝีเท้าแล้ว เงียบเงียบ มันน่ากลัวมากถ้าตายรอบนี้นะ จบคลิปเลย รอบนี้เป็นรอบสุดท้ายของเราที่เรา เงียบก่อน เงียบกันทุกคน ฮักกี้มาปะเนี่ย ต้องเงียบ มีหมาเห่า เงียบ ไม่ใช่เราไปแล้วเจอฮักกี้นะ
ไปบ้านหนึ่งค่ะ ไม่ได้เอาขนมมาเลย
ไปป่ะคะทุกคน